ก่อน
เมื่อก่อน
ถูก 500งวด
500
300
300ก็พอได้อยู่
ก็ประมาณ
ที่หลักกิโลเฮี้ยน ยังมี ชาวบ้านคอหวยทยอยกันไปเซ่นไหว้หลังจากหวยออกนะครับก็มีกันถูกบ้างนะฮะผิดบ้างถูกบ้างเป็นเรื่องปกตินะครับวันนี้จะพาไปที่หลักกิโลเฮี้ยนเช่นเดิมนะครับมี สองสามีภรรยาคู่หนึ่งที่มาจากโคราชนะครับถูกหวยก็ได้นำผ้าห่ม แล้วก็ชุดปฏิบัติธรรมชุดขาวนะครับเป็นชุดขาวมาถวายที่ หลักกิโลเฮียน สองสามีภรรยาคู่นี้นะครับที่เดินทางมาจากโคราชได้นำธูปเทียนดอกไม้ ผ้าห่มและชุดขาวปฏิบัติธรรมมาแก้บนที่หลักกิโลเฮียนหลังถูกหวยกับหลักกิโลมาแล้ว2งวดก็คือ71และ72ซึ่งเป็นงวดล่าสุดวันนี้นะครับซึ่งวันนี้นะครับสองสามีภรรยาคู่นี้นะครับก็ได้เดินทางมาส่งของที่ในตัวเมืองจังหวัดสุรินทร์ก็
อันนี้มาถูกหวยใช่ไหมครับเอาของมาแก้บนครับ ถูกตัวไหนครับ
71 กับ 27
พากันแวะมาโดยไม่รู้เส้นทางนะครับสองสามีเท่าที่สอบถามดูก็ไม่รู้ว่าหลักกิโลอยู่ตรงไหนก็แวะมา ตามเส้นทางมาเรื่อยๆจนเจอแหละครับเจอก็ได้นำ
อันนี้มาจากไหนครับเนี่ย
ผ้าห่มและชุดขาวปฏิบัติธรรมมาแก้บนนะครับ
มาจากโคราชผ่านทางมาหรือว่ายังไงครับ
พอดีมาส่งของ
พอดีมาส่งของก็
เลยแวะค่ะ
มาแวะเลย อันนี้มาจากโคราชนะครับมาจากโคราช นะครับ มาส่งของก็แวะของมา แก้บนถูก2772เนี่ยฮะ ก็มีผ้าห่มแล้วก็ชุดขาวนะครับ เนี่ยรถที่มาส่งของป้ายทะเบียนรถ9595อุ้ยเลขสวยจุ9595เดี๋ยวนี้น่าจะจุด ธูป
วันนี้เหรอคะ
ใช่ครับวันนี้เห็นว่าจะออกมาแก้บนอยู่
ตอนไหนอะคะ
สักพักหนึ่งครับ
โอ้มันติดอยู่ในรถ
แล้วถูกเยอะไหมครับ
งวดก่อน
เมื่อก่อน
ถูก 500งวดนี้300
500 ก็300ก็พอได้อยู่
ก็ประมาณ7อันนั้นก็ 85,000กับเท่าไหร่ กับ21,000
อ๋อเกิด20,000มาจากโคราชนะครับมาจากโคราช หาโอกาสเหมาะๆที่จะมาอยู่บอกว่าถูกอยู่2 3 งวดถูก3งวดใช่ไหมพี่
สองค่ะ
อ๋อ2 งวด2 งวดนะถูก2 งวด ผ่านมาก็ เอาผ้าห่มแล้วก็ชุดขาว มาถวายที่หลักกิโลเฮียนแห่งนี้นะครับ มาจากโคราชนะครับ ซึ่งเป็นรถส่งของ
ยังไม่รู้เลยค่ะหนูก็ดูตามเขานี่แหละ
ยังไม่รู้เลย
เขาให้อะไรหนูก็ซื้อตามเขานี่แหละ
<laughs> เออ ยังไม่รู้นะงวดนี้เนาะ
ค่ะ
อืม คง ว่าจะออกตามหลักกิโลอีกไหม งวดนี้ ไม่แน่
ก็เป็นบรรยากาศ หลังหวยออกที่หลักกิโลเฮียน อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์สองสามีภรรยาได้นำผ้าห่มแล้วก็ ชุดขาวปฏิบัติธรรมมาเซ่นไหว้นะครับตามสัญญาแล้วก็ บอกว่าแอบกระซิบอยู่นะครับบริเวณหลักกิโลนี่แหละ <laughs> ตัวเลขเห็นบอกว่าซื้อตามเขานะครับเขาลงได้ยินเห็นข่าวก็ซื้อตามเขานะครับก็ถูกงวดนี้ก็เห็นว่า ผมก็เลยบอกว่า เลขสวยนะทะเบียนรถ <laughs> ทางทะเบียนรถของคุณพี่คนนี้นะครับเลขสวยมากเลยทีเดียวนะถ้าใครสนใจเลขนี้ก็นำไปเสี่ยงโชคกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมฝากกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนสนมนิววาไรตี้ด้วยนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับช่วงหน้าจะมีเรื่องราวอะไรนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามด้วยกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับผม